กินแบบนี้แล้วคุณจะป่วยยาก สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมคำผางพงษ์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยเช่นเคยนะครับพบกันผมก็นำเรื่องของสุขภาพมาฝากทุกท่านนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้โอกาสของการสร้างสุขภาพที่ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั่นก็คือในส่วนของ Transfer Factor ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเพิ่มภูมิคุ้มกันจากบริษัท 4ไล้ฟ์ คนส่วนมากนะครับยังไม่รู้จักกันและก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้มีโอกาสนำเอาไปใช้ใน การบำรุงสุขภาพของคุณรักษาสุขภาพของคุณเพื่อให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีโอกาสที่จะมีอายุที่ยืนยาวได้นะครับคนเรามีแค่ชีวิตเดียวนะครับเรียนรู้วิธีการที่จะอยู่ให้นานที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหน้าที่ของเราก็คือการรักษาลมหายใจให้ได้นานที่สุดนะครับซึ่งจะทำให้คุณไม่เจ็บป่วยและก็ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานในการที่จะดูแลคุณนะครับตอนนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับวิธีกินสิ่งต่อไปนี้นะครับแล้วคุณจะป่วยยากหลายคนก็คงพอที่จะนึกออกนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงนี่คืออะไรแน่นอนนะครับเรื่องของผักผลไม้เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพยกตัวอย่างเช่นผลเบอร์รี่ผักหลากสี ถั่วอัลมอนด์แล้วก็ในส่วนของชาเขียวนะครับหลายคนชอบดื่มแล้วก็ในส่วนของขมิ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับมะเขือเทศและก็ผลไม้รสเปรี้ยวพืชตระกูลถั่วแล้วก็พวกเครื่องเทศต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าในแต่ละมื้ออาหารของคุณนะครับได้บริโภคสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและการเจ็บป่วยนั้นก็ยากนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดลงไปนะครับว่าอาหารที่พูดถึงเมื่อตะกี้นี่ครับเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเป็นปัญหาของสุขภาพอย่างมากเลยมันเกิดจากความเครียดมันเกิดจากการบริโภคเนื้อสัตว์มันเกิดจากขบวนการเผาผลาญต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับถ้าเกิดว่ามันมีมากไปนะครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อเซลล์ทำลายเซลล์ให้เสียหายได้แล้วก็เกิดเป็นโรคตามมาเปิดโอกาสให้เชื้อโรคนะครับเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับประโยชน์ของผลเบอร์รี่ผลเบอร์รี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นแอนโทไซยานินวิตามินซีสารเรสเวอราทรลนะครับแล้วก็ในส่วนของผักหลากสีนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็สารแคโรทีนอยด์ด้วยนะครับในส่วนของผลอัลมอนด์นะครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินอ e, ซึ่งวิตามินอ e นี้ก็จะช่วยในการปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระนะครับในส่วนของชาเขียวนะครับชาเขียวก็อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลและโดยเฉพาะคาเทซินนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระการบริโภคชาเขียวเป็นประจำนะครับอาจจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับขมิ้นสารสำคัญในขมิ้นนั่นก็คือสารคูเคอร์มินซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและก็ยังต้านการอักเสบที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยมีการนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมะเขือเทศแน่นอนนะครับมะเขือเทศนี้สารต้านอนุมูลอิสระก็คือไลโคปีนนะครับซึ่งจะมีความสำคัญกับการลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งบางชนิดได้นะครับถ้าว่าอาหารต้านอนุมูลอิสระหลายคนก็คิดถึงอาหารผลไม้รสเปรี้ยวนะครับผลไม้รสเปรี้ยวเป็นแหล่งของวิตามินซีซึ่งวิตามินซีนะครับก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและก็มีศักยภาพในการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับและก็พืชตระกูลถั่วนะครับพืชตระกูลถั่วอุดมไปด้วยโปรตีนและสารต้านอนุมูลอิสระมีทั้งไฟเบอร์และสารประกอบที่เป็นประโยชน์อีกมากมายในพืชตระกูลถั่วนะครับและก็เครื่องเทศทุกชนิดมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับทั้งหมดนะครับเป็นอาหารต้านอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระมีคุณสมบัติในการเป็นผู้ช่วยให้กับระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีเป็นการรักษาเซลล์นะครับถ้าเกิดว่าร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะคุณก็จะปราศจากโรคนะครับสารต้านอนุมูลอิสระต้องกินไว้ประจำเพื่อให้ในเลือดของเรานั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเมื่อร่างกายเกิดมีอนุมูลอิสระขึ้นมานะครับมันจะช่วยไปจับอนุมูลอิสระไว้นะครับสารต้านอนุมูลอิสระไม่ได้รับประทานเพื่อรักษาโรครับประทานเพื่อป้องกันโรคเพราะว่าถ้าเกิดว่าอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายมันไปทำร้ายเซลล์ทำให้เซลล์เสียหายแล้วสารต้านอนุมูลอิสระก็ไม่มีประโยชน์ในการที่จะไปช่วยอะไรเซลล์ตรงนั้นนะครับการที่คุณจะใช้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระคุณต้องบริโภคในชีวิตประจำวันเอาไว้เป็นการสะสมไว้ในเลือดนะครับสารต้านอนุมูลอิสระร่างกายก็ไม่ได้สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับดังนั้นเราจึงควรบริโภคอยู่เป็นประจำเพื่อให้ในเลือดของเรามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เป็นประจำเพื่อป้องกันโรคทีนี้มาดูอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันโดยตรงนะครับสารต้านอนุมูลอิสระเป็นผู้ช่วยของภูมิคุ้มกันทีนี้เรามาพูดถึงอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันโดยตรงนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจทบทวนเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกันก่อนนะครับระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้เมื่อมีข้อมูลของเชื้อโรคหรือเราเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันธรรมชาตินั่นเองนะครับซึ่งจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในลำไส้ แล้วก็มีทั้งเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคนะครับถ้าเกิดว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มันก็จะทำหน้าที่ในการเป็นครูสอนให้กับระบบภูมิคุ้มกันให้รู้จักไวรัสแบคทีเรียเชื้อราปรสิตอะไรต่างๆนะครับมันก็สามารถที่จะสอนภูมิคุ้มกันได้นะครับเป็นครูให้กับภูมิคุ้มกันถ้าเกิดว่าในร่างกายนั้นมีจุลินทรีย์ที่ดีภูมิคุ้มกันของคุณก็จะแข็งแรงและในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าที่ทำให้เกิดโรคเข้าสู่ร่างกายระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีประสบการณ์ของการต่อสู้กับเชื้อโรคนะครับทั้งจุลินทรีย์ที่สอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักโรคและก็การที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราสู้กับโรคนะครับ ผ่านขั้นตอนการต่อสู้หรือว่าผ่านขั้นตอนการเรียนรู้แล้วนะครับระบบภูมิคุ้มกันก็จะเก็บข้อมูลของเชื้อโรคเหล่านั้นไว้ในเซลล์การจดจำเรียกว่า Memory Cell นะครับและ Memory Cell ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและที่ออกลูกเป็นไข่ในสัตว์เพศเมียนะครับเมื่อมีลูก Memory Cell ก็จะ Copy ตัวเองถ่ายทอดออกมาเป็น Transfer Factor แล้วก็ไปเก็บไว้ในนมน้ำแรกหรือว่าไปเก็บไว้ในไข่แดงนะครับซึ่งบริษัท 4Life ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็จนเข้าใจนะครับว่า Transfer Factor มีอยู่ใน 2 แหล่งนี้นะครับก็มีการสกัดเอา Transfer Factor ผลิตผลของ Memory Cell ตัวนี้นะครับมาเก็บไว้ในแคปซูลเรียกว่า Transfer Factor นะครับจากนั้นก็นำไปบรรจุขวดนะครับเมื่อคุณได้รับประทาน 4Life Transfer Factor สิ่งที่คุณจะได้นะครับนั่นก็คือคุณจะได้ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell เซลล์นักฆ่าโดยธรรมชาติซึ่งผลิตภัณฑ์นี้สามารถกระตุ้น NK Cell ได้ 437% นะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับสามารถเพิ่มมาโครฟาจเซลล์กลืนกินตัวใหญ่ในร่างกายเพิ่มได้ 22% นะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับสามารถที่จะให้ไซโตไคน์ให้กับร่างกายได้ 36% ไซโตไคน์นี้ก็คือเป็นสารสื่อกลางในการเรียกระดมพลเรียกภูมิคุ้มกันชนิดต่างๆออกมาทำหน้าที่ในการสู้กับโรคนะครับผลิตภัณฑ์นี้ให้ Memory Cell หรือว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติถ้าเกิดว่าร่างกายไม่มีโรคร่างกายก็จะเก็บ Transfer Factor ไว้ในรูปแบบของ Memory Cell และก็ผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะเพิ่ม Antibody IgA เพิ่มได้ถึง 73% และผลิตภัณฑ์นี้ยังให้พวกจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้มี amino acid ที่จำเป็นต่อการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับเพียงวันละ2แคปซูลนะครับเป็นเกราะป้องกันร่างกายถ้าเกิดว่าคุณมีโรคอยู่ก็จะเป็นทางออกของการเพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อช่วยรักษาโรคในร่างกายของคุณถ้าเกิดว่าคุณสุขภาพดีระบบภูมิคุ้มกันก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีตลอดไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะสั่งซื้อ 4Life Transfer Factor นะครับคุณสามารถที่จะคลิกซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในราคาสมาชิกหรือคุณจะสแกนสั่งซื้อผ่าน QR Code นี้ก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ4Lifeโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ